วันนี้เล็กเอาข่าวดีมาฝากค่ะสำหรับใครที่เป็นสาวกรถ All New ต้องห้ามพลาดคันนี้เลยเพราะว่าเขาทั้งสวยทั้งใหม่สภาพโดยรวมนะคะเรียกได้ว่าเป็นน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันก็ว่าได้ค่ะสำหรับรถ All New Isuzu D-Max Spec Cab 1.9 เกียร์ธรรมดาปี 2018 ที่สำคัญวันนี้เขามาพร้อมกับราคาใหม่ที่เร้าใจมากกว่าเดิมด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันกับเล็กแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือ 2 อุดรธานีพงษ์เจริญบริการค่ะ แน่นอนค่ะว่าเจอกันกับเล็กก็ต้องเจอกันกับรถสวยๆ ที่คันนี้เขาพิเศษกว่าคันอื่นๆ เพราะว่าเขามาพร้อมกับดีลเด็ดสุดพิเศษค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวกันเลยกับ All New Isuzu D-Max Blue Power Spec Cab 1.9 เกียร์ธรรมดา ปี 2018 จดทะเบียนเมื่อปี 2019 เป็นรถมือเดียวนะคะ แถมยังวิ่งน้อยไมล์แค่ 60,000 โลเท่านั้น เรียกได้ว่าทั้งสวยทั้งใหม่ค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราได้พามาแนะนำตัวกันใหม่อีกรอบหนึ่งพร้อมกับมาแจ้งข่าวดีค่ะ เพราะว่าเขามาพร้อมกับส่วนลดมูลค่าสูงสุดถึง 70,000 บาทด้วยกันนะคะ ใครที่กำลังเล็งอยู่ที่จะเป็นเจ้าของรถ All New สีขาวสวยๆคันนี้นะคะ คลิปนี้ถือว่าเป็นข่าวดีของคุณแล้วค่ะ
สำหรับ All New คันนี้ดูภายนอกก็จะเห็นว่าเขามีความหล่อล้ำนำสมัย ด้วยเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวตามสไตล์รถ All New ด้านหน้าได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมมาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีแดง สีสันเข้ากันกับสติกเกอร์ฝากระโปรงที่เราได้มีการติดตั้งเพิ่มเติมให้แล้วทำให้รถดูดีมีสไตล์เพิ่มขึ้นมาหลายเท่าตัวเลยค่ะ เรามาดูต่อที่ด้านข้างกันบ้างนะคะ คันนี้จะได้เป็นล้อแม็กเดิมโรงงานขอบ 16 ที่รัดมาพร้อมกับยางมิชลินเบอร์ 215/65R16 สีเส้นสวยๆเดิมๆ ขับขี่ดีแน่นอน และในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้เขาจะอยู่ที่บริเวณซ้ายขวาของตัวรถสังเกตเห็นได้ชัดเจน พิเศษมากนะคะ ตัวแม็กไลเนอร์เขายังใหม่กิ๊กไร้ร่องรอยของการบรรทุกหนัก และใช้งานหนักใดๆ ในส่วนของฝาท้ายก็ได้มีการตกแต่งเป็นสติกเกอร์คาดฝาท้าย เพิ่มลูกเล่นให้รถดูสวย และก็มีอะไรเพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะ และในส่วนของไฟเบรกดวงที่ 3 นะคะ ได้มีการติดอยู่บนหลังคารถโดดเด่นเห็นแต่ไกลค่ะ ในส่วนของภายในคันนี้เป็นกระบะ Open Cab ตัว cab สามารถเปิดได้กว้างขวาง คนด้านหลังขึ้นลงได้สะดวกสบายเลย และตัวเบาะหน้านะคะ เขาจะได้เป็นเบาะผ้าสีดำเรียบหรูดูแพง พวงมาลัยดีไซน์ 3 ก้านค่ะ มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu และเลขไมล์ก็วิ่งน้อยมากเพียงแค่ 60,000 กว่าโลเท่านั้น เครื่องเล่นตรงกลางนะคะ ก็ได้เป็นเครื่องเล่นเดิมโรงงานที่มาพร้อมกับช่องเสียบ AUX และ USB มาให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของระบบแอร์นั้นได้เป็นระบบแอร์แบบ manual ใช้งานกันง่ายๆ มาพร้อมกับระบบเกียร์ธรรมดา 6 สปีดด้วยค่ะ ช่องเก็บของคันนี้มีให้เยอะมากค่ะ ตรงกลาง 1 ช่อง และด้านข้างคนขับอีก 2 ช่อง แถมคันนี้นะคะเขามาพร้อมกับ book service ติดรถมาให้ด้วย ได้ feel รถใหม่ป้ายแดง แต่สามารถเป็นเจ้าของกันได้ในราคานี้บอกเลยว่าคุ้มมากจริงๆค่ะคันนี้
บอกเลยว่าใครที่ต้องการอยากที่จะเป็นเจ้าของรถที่ทั้งสวยทั้งใหม่ สภาพโดยรวมของเขานะคะ เรียกได้ว่าเป็นน้องๆป้ายแดงอีกหนึ่งคันก็ว่าได้ค่ะ และวันนี้นะคะทุกคนก็สามารถเป็นเจ้าของกันได้แล้วในราคาที่คุ้มค่าสุดๆ อยู่ที่แค่เพียง 298,000 บาทเท่านั้น ลดจากราคาเดิมนะคะอยู่ที่ 368,000 บาท ลดกันไปเลยถึง 70,000 บาท บอกเลยว่าคุ้มค่ามากจริงๆค่ะ ที่สำคัญนะคะ ซื้อสดเราไม่มีบวกแวตและก็ค่าใช้จ่ายอะไรด้วยเพิ่มเติมนะคะ และใครที่ต้องการซื้อผ่อนก็ไม่ต้องน้อยใจไป เพราะว่าคุ้มค่าเหมือนกันค่ะ เพราะว่าผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่แค่เพียง 5,400 บาทต่อเดือนตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเองนะคะ โอกาสดีๆ แบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะ สนใจที่จะเป็นเจ้าของแล้วโทรหาเราโดยด่วนได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 0925325286 และเบอร์ 0927950671 ค่ะ จองก่อนมีสิทธิ์ก่อนค่ะ